การที่เรามาร่วมทำบุญกันอย่างนี้นี่ล่ะ ข้าวแต่ละคำน้ำแต่ละอึกขนมนมเนยผลไม้แต่ละชิ้นก็กลายเป็นเรี่ยวแรงของพระภิกษุที่จะไปศึกษาธรรมะต่อไป กลายไปเป็นอายุเป็นชีวิตของพระภิกษุด้วยเพราะถ้าพวกเราเนี่ยไม่ตักบาตรพร้อมกันทั้งประเทศไทย7 วันเท่านั้นละพระหมดแผ่นดินเพราะฉะนั้นข้าวปลาอาหารที่ถวายกันมาแต่ละครั้งมันคือชีวิตพระมันคือเรี่ยวแรงของพระที่จะไปศึกษาธรรมะให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปพระเอาไปศึกษาธรรมะเอาไปปฏิบัติพระก็หมดกิเลสไปตามลำดับฉลาดขึ้นมาตามลำดับท่านก็เลยมีแรงเทศมีข้อมูลที่จะไปเทศให้พวกเราฟังให้เราเข้าใจธรรมะแล้วก็เอาไปปฏิบัติตัวเองแล้วก็หมดกิเลสไปกับพระไปพร้อมๆกันนั่นแหละมันเป็นวงจรอย่างนี้เพราะฉะนั้นทันทีที่เราให้ทานมาถวายทานมากับพระภิกษุได้กำจัดความตระหนี่หรือว่ากิเลสชนิดหนึ่งที่อยู่ในตัวของเราออกไปอันจะเป็นผลทำให้ตั้งแต่นี้ไปจะหยิบจะทำอะไรมันจะสำเร็จง่ายขึ้นจะเมื่อไหร่ลาโลกไปเป็นเทวดานางฟ้าอะไรก็มีสมบัติติดไปอีกบุญเหล่านี้ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติเป็นเสบียงข้ามชาติว่ากี่ชาติภายหน้าที่เกิดมาจะหยิบจะทำอะไรแล้วมันจะง่ายหมด